มาตักแหนแดงได้ค่ะ มื้อนี้ ตักแหนแดงไปขายนะคะ กระบุงนี่สิได้อยู่ประมาณ 15 โล สามอันก็สิ 45 โลเนาะ สอนไปหลายคัก เต็มอยู่ สู้เขาเขาเจ้า
สอนเงินสอนคำ บ่เฒ่า
สอนไป เขียวให้ เขียวคลอโรฟิลล์ ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ จะเอาให้เบิ่ง
อันนี้อะ
โอ้ย ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้น เตรียมให้ไปแพ็ค